สวัสดีจ้าโพนานพระรอพระแร่ของข่อย เมื่อวานฝนตกลิ้นหน่อยนึงมื้อนี้ก็เลยมาจอบเห็ดพ่อใหญ่ว่ามันบ่ออกดอก มันแค่ลิ้นนิดหน่อยนึงเมื่อวานนี้เออเมื่อออกข่อยก็ขี้คร้านอยู่บ้านข่อยมาหาเก็บเห็ดดอก มาทางสุดนอน <laughs> ลักไก่ มาสุดนอนส่วนออกส่วนในบ่ได้ใส่นะจ๊ะ พอบอกคะ ก็เรียวพออยู่นะ เพราะว่าข่อยว่ามันเอาแห้งมันต้องออก เพราะว่า สามสี่มือแล้วตั้งแต่มันน้อยเก็บไปนะ แบบนี้มื้อวานนี่ฝนตกลิ้นหน่อยๆมื้อคืนนี่นอนห้อมฮอห้อมฮออยู่ ไปบ่นอไปบ่นออยู่ในเห็ดแดงเขาเจ้ากินเห็ดน้ำหมากหมูพม่าเขาเจ้ากินอยู่แม่น้อยส่งรูปไปถามเขาเขาว่ากินได้ได้ชุติการโอ้ยกินได้ซะก็บ่กินดอกเธอเห็ดน้ำหมาก เขาเจ้าพากันกินอยู่เด้ เห็ดน้ำหมาก แต่ค่อยไม่กิน ค่อยก็จะหาไปเรื่อยๆนะ ได้หน่อยก็สร้างมั่นพอได้ออกกำลังกายพี่น้องกินเห็ดน้อย อยากคอยแต่มันจะไม่ได้หา มันหาได้อยู่คันเฮาค่อยๆหานะ ก็พอได้กินย้อนอยู่ มันอยู่ในป่า มันอยู่ใน หญ้าเนาะ มักเก็บ กินก็ได้กินอิ่มแล้วล่ะ ให้อยากเก็บ นี่ดอกหนึ่ง สองดอก กำลังซ่อน พูดนะเห็ด เห็ดน้ำหมาก เห็ดกินไม่ได้ กินได้แต่คนอื่นแหละแม่น้อยมันกินบ่ได้เนาะ มื้อนั้นเอา เอาหญ้าถมไว้ตัวพี่น้องมันน้อยหลาย ย่านเขามาเห็น สามมือสี่มือที่แล้ว มื้อนี้เขาก็ มาเอา เหลือบเสือมันไว้ค่ะ ถมไว้ไหม เห็ดไม้เห็ดไม้ ป่านี่แหละ ป่าเดิมเพิ่มเติมคือ ตาต้องดี คอยว่าคอยมาไว้แล้วนะขนาดดินบ่ซุ่ม คนก็ยังมาไว้ก็คอยอยู่เนาะ เธอยังไวกว่าฉันอีกนะ ส่วนมากเขาเจ้าสิจูงม้าย่างค่ะแถวนี้ เขาเจ้าสิเห็นเหลืองเขาเจ้าก็สิเก็บเนาะ ก็พอได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าตาเจ้าของหัน พี่นะห้อยเกาเขาเอาคอยเอา ฝนเห็นบ่ เขาเอาก่อนข่อยยิกมีแต่ดอกใหญ่ๆ บาทนี่ มึงถามหาฝนมึงเจอแน่ฝน กลับจังใดล่ะคะฝนตก ฝนตกท่านผู้ชมคะหนูจะกลับบ้านยังไงคะ ดีนะหนูออกจากป่ามาแล้วนะค่อยตก ไม่งั้นหนูตายแน่ ตกมันก็ตกไม่แห้งหรอกพี่น้องแต่ว่าตก ไว้สันอีกสองมือสามมือจังมาจอบใหม่ได้พอดีพัดอยู่ค่ะ คันสิพัดนะ ได้อยู่ เด็กปนย่อนอยู่คันสิปน ดีแต่ว่าหมุนออกจากป่ามาแล้วยุ่งบัดนี้พี่น้องจ๋า ลงแห้งๆโลดให้ข่อยฮอดบ้านก่อนเด้อข่อยตกแห้งๆ คันข่อยบ่ได้ฮอดบ้านอย่าฟ้าวตกแห้งเด้อ เห็นใจค่อยแหน่ ตกโลดขนาดเฮ็ดไตเบื่อเฮ็ดอันนั้นก็บ่ค่อยเห็น เฮ็ดเฮ็ดน้ำหมากสี่ห้าดอกพี่น้อง มันนั่นดินมันบ่เปียก หมายว่ามันลงมาแบบนิดหน่อยจังสิเห็นบ่มาแต่เห็นเฮ็ดน้ำหมากนี่ถอยเปียกก็สิถอยให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่เฮ็ดน้ำหมากสองดอกเห็นบ่นะ เห็นบ่ น่ะนี่แค่นี้ มันนั่นมันแรงหลายแต่ว่าก็ใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้วล่ะคือมันบ่แม่นหน้ามันเนาะ คือมันใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้วโอ้ยบรรยากาศ เป็นตาห่อเขามานั่งกินเล่นอยู่นี่ เมื่อกี้ออกมาเปิดประตูออกจากบ้าน ยายแล้วถามเธอสิไปไสว่าซั่น โอ้ยฉันสิลงไปข้างล่าง ฉันว่าสิลองไปหาเห็ด แต่ฉันดูพยากรณ์อากาศฝนจะตกนะว่าซั่นยังคิดหัวเฮือๆอยู่ มันตกโหลดว่าซั่นเพิ่นว่าคิดว่าในใจ โอ้ย มันก็ตกอีหลีแหละจ้ะ มันบ่ได้ตกอีเหล่นได้บาดนี้แต่ว่ามึงจะฝ่าตกแห้งเด้อ เพื่อนกูก็อยู่ไกลอยู่ไดมึง โอ้หลุมก็หลายหากไม้ก็หลาย แห้งเติบอยู่ได้พี่น้อง ไม่ไหวแล้ว ตกแรงขึ้นแรงขึ้นขอเก็บโทรศัพท์ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะชาร์จไฟยากอีก เฮ้ย มาหาเห็ดมือบ่เสถียร มันก็บ่ได้แจ้งล่วงหน้านี่แหละเนาะเออ <laughs> ก็พ่อได้พัดได้แกงโอ้ได้เฮ็ดซอสพุ่นละค่ะคันป่นก็แซ่บอิ่มหนึ่งพุ่นละ ได้อยู่ได้นี่หนึ่งคาบเห็นบ่ขนาดว่าไปซ่อม จมหาฝนแงบๆฝนบัดพี่บ้าพี่บอพะแวะพะวอมาเนาะ เออผู้มาหอดบ้านไปเสือกเศร้าตกแดดออกเสยหามึง ว่าไปแล้วค่ะสุดแล้ว สุดอยู่ใสวะติสุดอยู่ในห้องเก็บของพี่น้องสละสุดเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่เงิดมึงแล้ว บ่สนมึงพร้อม พ่อหวานกูขึ้นแล้วเด้อหิวข้าวแล้วเด้อ วดสาว่าเอากล้วยไปว่าสิไปกิน ว้ายมันบ่ได้กินเลยจ้ะ เลยเอาหน่อใหม่ขึ้นมานำ เอ้ย สิหมกหนอ เขาได้เบอรี่มาก เริ่มจะเข้าโหมดดูแลตัวเองแล้วนะพี่น้อง แม่น้อยเป็นเยี่ยวอักเสบ เป็นปัสสาวะอักเสบ โอ้ย สิหุงข้าวไรเบอรี่ หมกหน่อไม้ยังสิหมกมื้ออื่นมันสิหุงข้าวไรเบอรี่ว่าเขาสิหุงข้าวธรรมดา ส่วนมากกินข้าวขาวหลายบ่ดีได้พี่น้องหูอยู่แต่ว่าหัก เดี๋ยวเวลามันลดมันก็ลดได้อยู่ เวลาเราสิลด อันนี้ของยี่ห้อแกะทองนิ่มดีอยู่ข้าวไรเบอรี่เขาว่าแช่น้ำไว้จักสิบนาทีสินิ่มดีว่าซั่นแต่ว่าแม่เราก็บ่ได้หุงไรเบอรี่ล้วนๆดอก ผสมข้าวขาวอยู่กินหยังฮู้บ่กระเพาะเยื่ออักเสบ ก็เลยกินนั่นเกสร เกสรดอกอันเกสรเม็ดบัวค่ะ กินเกสรเม็ดบัวนะคะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบมื้อนั้นนอนทรมานอยู่ กินยาแก้อักเสบก็กินอยู่พี่น้อง มันหักกินยาหลายโตโพดก็เลยเศร้าบัดนี้เจ๊เอื้อยโทรมาเห็นน้องลงไว้ว่าอันน้องเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เอามึงซื้อชาไปอยู่เนจากเวียดนามเออเนาะ ของมันหลาย สมองบ่จือซื้อของมาหลายอย่างหลายสมองบ่จำเออเนาะกูก็ลืมได้หล่ะว่าซั่นดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปค้นหาก่อนนะก็เลยเอามาส่งกิน สิเปิดแล้วก็สิเคียนเคียนหน่อไม้ไว้โอ้ยคือมืดแต่เฮ้ยมื้อนี้สิเปิดแล้วก็สิเคียนหน่อไม้ไว้เฮ้ยสิกินซุปหน่อไม้เฮ้ยสิกินอีหยังยังไม่รู้พี่น้อง เข้าป่ามันก็มีความสุขว่ะ มันเพลิดเพลินจำเริญใจ เข้าป่าผู้เดียวแฮ่งมีความสุข มันบ่ได้ยินเสียงหยังได้ยินแต่เสียงลมกับเสียงอันนั้นแต่ว่ามื้อนี้เข้าไปเนี่ย มันครึ้ม เริ่มอยากจะมียุงเออมันเริ่มอยากจะเป็นยุงตัว ถอดตากไว้อยู่ในห้องเก็บรถพู้นแหล้วบ่มานำเด้ เปียกเฮือนลืมไปบัดนี้สมองก็ยังว่าได้หาลืมยี่สิบว่าไถ่รถเจ้าของมันมีเสื้อกันฝน <laughs> โอ้ยกูละสิเป็นบ้าตายได้หาลืมยี่สิบอีหลีลืมว่าเจ้าของมีเสื้อกันฝนคิดดูพี่น้อง มันบ้าส่ำใดสมองข่อยนะ หลง หน่อไม้ในน้ำยานาง สิเคี่ยนแล้วก็สิ หมกหม้อบ่หมกหม้อใส่หมูสามชั้นเนาะ หุงข้าวเจ้าก็กินได้เด้อล่ะ โอ้ยเนาะ เขาเคี่ยนมากเขาก็บ่ได้เคี่ยนแบบ เคี่ยนละเอียดเด้เขาก็ต้องมาเคี่ยนเอาเองพี่น้อง หมกหม้อใส่หมูสามชั้นใส่กะทิหมกลาวนี่ล่ะ บ่มีอัน บ่มีอัน อัน อืม ผักอีตู่ก็บ่ใส่ค่ะมีต้นหอมอยู่ใส่ต้นหอมเอา มันแซ่บนำเราปรุงดอกพุ่นน่ะให้มาจั่งซี้มันก็ใหญ่โพดใหญ่โพดใหญ่อุบาทว์เนาะ โขลกก่อนได้จั่งสิหมกน่ะ คันหมกจั่งซี้บ่ได้ดอกมันปั่นใหญ่โพด โคโลเคเลโพด ยากนำแข้วเนาะ เฒ่ามาแล้วนี่เพิ่นว่าได้ยินแต่แม่จ่ม มาถืกเจ้าของจั่งรู้ มันสิยากหยังวะบ่มีก็ยำผ่านเนื้อเพิ่นว่ามันบ่แม่นเด้อบาดนี้ ยำผ่านเนื้อบ่ได้สะย้อนพ่อใหญ่เลาหวงแข้วเลาขนาดแข้วเลาหลุดเล่มเดียวเบิ่งดู แล้วแปดสิบกว่า แข้วเลาหลุดเล่มเดียวแล้วไปใส่แข้วปลอม แบบน็อตหมุนไว้แล้วว่าแล้วลำบากในการเคี้ยว ตอนนั้นเจ้าของก็บ่ทันได้ถอนฟังทางนี้ออกเนาะทั้งเทิง ก็คิดว่า ใจเสาะแต่เนาะเพิ่นว่า เออถือเจ้าของมันบ่แม่นใจเสาะเด้อจ้า ของมันจริง ของมันอีหลีโอ้กูยำบ่ได้อีหลีตัวนี้มึงแต่ว่าแม่น้อยเป็นคนมากินผักยำผักบ่ได้น่ะ กินข้าวแบบเส้นกระต่ายไปเลยพี่น้อง จังว่าเคียนเคียน ซอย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 มันออกจากตอนใหญ่ๆแน่แล้วก็สิตำซะก่อน ใส่โคกโขกโขกซะก่อนจังสิหมก น้ำยานางเขาก็บ่คนดอก เขาก็สิใส่ ยานางผงเขาลงไปนำ แล้วก็สิใส่กะทิ คือสิแซ่บ น้ำยานางบ่คนใส่ตรงเลงอยู่ มึงแน่แกงสิมันก็ให้มามันสิให้กูยำหม้องใดล่ะสู กระป๋องหนึ่งก็ต้องว่าร้อยกว่าบาทพุ่นได้ล่ะ เกือบสองเท่าใด สี่สิบกว่า ร้อยกว่าพุ่นแล้วร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพุ่นกระป๋องหนึ่ง ไปเมืองไทยตั้งใจว่าสิเฮ็ดหน่อไม้แห้งมามันหัก มันบ่เฮ็ดมันก็ซื้อเขาได้อยู่เขามีเฮ็ดขายอยู่บัดโอ้ ข้าแต่เลาะ กระทั่งสิเฮ็ดหยังก็บ่พอสิได้เฮ็ดเพราะว่ายายเอื้อยเราบอกว่ามึงอย่านะกระเป๋ามึง เดี๋ยวสิใส่อาหารมากินบ่ได้ว่าซั่นเดี๋ยวสิใส่ไปบ่หมด มันก็บ่หมดคือความเล่าคันข่อยสั่งนั่นสั่งนี่แฮงสิบ่ได้อิหยังมากินเนาะ ของก็สิทิ้งคาอยู่กรุงเทพแต่ป่านนี้ของก็ยังทิ้งอยู่ในคอนโดอยู่ อุ้ยมันก็แก่โพดเบิ่งแหน่มันให้เฮามาน่ะพี่น้อง แต่ว่าหันกินซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้คันเฮาบ่ได้สาวเส้นบ่แซ่บเด้คันตัดตอนสั้นหลายมันก็บ่แซ่บเนาะ เฮาต้องได้ซาว ซาวกิน ไปเมืองไทยน้ำหนักขึ้นคัก ข้าวเหนียว กิน เน้นๆ <laughs> เน้นข้าวเหนียว เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิหมกให้เบิ่ง